มันต้องติดตรงไหนอีกแหละ
ฮะ
มันต้องติดตรงไหน มันไม่หนักถึงขนาดนั้นหรอกต้องมีตรงไหนติดเมื่อกี้มันขยับอยู่
เนี่ย
นั่นแหละ
มีตรงไหนไหม โอ้ยมันมันไม่มีอะไรติด
ต้องมีน็อตตัวไหนอีกตัวหนึ่งนั่นแหละ หาดูสิ ข้างในนั่นแหละ
หนักขนาดนี้เลยเหรอ หนัก
ฮะ ฮะมันเป็นยังไม่ไหวก็
เนี่ยมันขยับอยู่อะ
เอาใจ
ฮะ
ไม่ไหวก็
พรุ่งนี้ติดตรงไหนไหมนี่
นั่นแหละผมว่ามันมีติด
มันถึงสามตันไหมนี่
หรือมันต้องงัดออกไหม ต้องเข้าล็อกมันไหม
สามตันไหม
ไม่ถึง มันจะมาสามตันอะไรขนาดนั้น
ขยับไหม
ผมว่ามันต้องงัดออกมาเสีย
ต้องขยับไปด้วยหรอ
ก็นั่นแหละมันต้องงัดออก
ฮะ
มันต้องหาอะไรมางัดออก
งัดตรงไหน จ้ะ
ออกงัดออก เหลางัด เหลางัด มางัดฝั่งนี้ด้วยเหลา มางัดฝั่งนี้ด้วย
อ๋อมันต้องงัดก่อน
นั่นแหละมันต้องงัดออก
แล้ว เอา เอา พี่ฮุกคุ้มเขาหน่อยก็ได้ ให้มันดึงออกไปเรื่อย
เข้ามาเหรอ
หดเข้าหดเข้า
ครับให้มันดึงออกไปเรื่อย
หดเข้าเลย
โอ้หนักเติมด้วยนี่ มาเปล่า เป็นไรวะ
มันออกแล้วมันออกแล้ว
ขึ้นไหม ฮะ
อันนั้นไว้งั้นแหละ
หนักกว่าเรา ไปไหม
เอานี่มางัดฝั่งนี้ด้วย ระวังระวัง
โอ้
<laughs>
ฮะ หนักเลย
ไปอีกไปอีก
แล้วโอเคออก พูดหนักอยู่นะ
หนักอยู่ วางลงดินเลยมะ วางลงดินเลยไหม
ยกสลิงขึ้นอีกได้ไหม ยกเลยยกเลยยกเลยมันลอยไปเลย ครับ
เอายกขึ้นดีกว่า
ยกขึ้น รถเข้าไปอีก ฝั่งนู้นยังไม่ห่าง
ฮะ
ฝั่งนู้นยังไม่ห่างรถเข้าไปอีก
เนี่ย
โคตร
หนักอยู่หนักเกินอยู่เนี่ยนี่ มีสองตันกว่านะ
เอาอ๋อ อ่าเอาไปขึ้นครับ ไม่
ก็หมุนนี้หมุนนิดนึงวะ
เอ้ยมันติดฟังมัน
เออหมุนหมุนมาให้พ้นแท็กก็วางได้แล้ว
อ่าตรงนี้ได้ไหม
เออนั่นแหละหมุนมาให้แต่มันพ้นแท็กอะ
พี่พี่ยกอะไรก่อน
หมุนมานิดนึงอ่ะแล้วบอกให้หมุนมานิดนึงอ่ะ
เย้ ไม่แล้วรถหม้อน้ำหมุนหมุนไปได้
หมุนมานี่
แล้วรถเข้าไปอีก
วางนี่แหละ ได้ไหม อ่าวางกันนะ วางกันนะเฮ้ยคนนะ หนักเกือบอยู่ โอ้
ล้มไหมล่ะ
โอ้หนักหนักหนัก หนักเอาเรื่องเลย
เนี่ยมันจะเป็นล็อกตัวนี้ไงพอแต่มันไม่ออก
ฮะ
เนี่ยมันเป็นล็อกตัวนี้ไง
ไหน ไหนเป็นล็อกตรงไหน
เนี่ย พอใส่มาปุ๊บมันก็ล็อกนี่ไหมเนี่ย
อืม
ไหนเหรอ
อ๋อ
ว่าแก หมายเมื่อกี้แกยกตูนมันไม่ลอยนะมันจะออกยังไงเนาะก็ยกไปข้างหน้า
ไม่มีล็อกหรอก เพราะมีบ่าลงนิดหน่อยวะ
มีบ่าลง
เนี่ยมันไม่ลอยไงมันก็เลย
นั่นแหละ
อ่ะช่างจัดการเลยช่าง
อะไรครับ แล้ว น้ำยามา
อย่ามาล้าง
จะลมไว้ก่อน ลมโซล่ามานี่โซล่า เฮ้ยน็อตนี่ร่วงมาจากไหนวะ
ไหน ไป
นี่ไง
ไปเห็นป่ะ
เอา มาจากไหน
มีตัวนี้
กินกาไหมนี่ กินกาแล้วเนาะ
กะดอก
เสร็จเรียบร้อยครับหนักอยู่นะเลย ผมว่ามีสองตัน มีสองตันกว่านะเนี่ย
อืม
อืม หนักเอาเรื่องอยู่นี่ไม่ธรรมดา นี่ครับ
เละ
นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะให้เรามา ชโลมน้ำยา แล้วก็ล้าง เห็นไหม ซ่อมสบายเลยเนาะ ดูปั๊ม
โอ้ ปั๊มสกปรกอันนั้นมากเลย
นี่ ลมเลยเรา นี่ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยาวเลยตัวนี้